สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องติตีอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเมืองชิคาโกเหมือนเดิมนะครับ นี่ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูร้านรองเท้าอีกหนึ่งร้านนะ ที่เป็นร้านรวมๆนะแต่ผมจะพาทุกคนมาดูว่ารองเท้าวิ่ง รองเท้า On Cloud รองเท้า ASICS รองเท้า New Balance หรือพวกรองเท้า Nike จอแดนเนี่ยที่ชิคาโกอ่ะไอ้ร้านรวมๆอ่ะมันมีเยอะไหมนะครับผมร้านนี้คือเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดแล้วในชิคาโก ร้านนี้มันจะตั้งอยู่ที่ถนน State นะครับ ก็คืออยู่ในแหล่งแบบธุรกิจของชิคาโกเลย อยู่ใกล้ๆกับ The Bean นะครับ ตรงนี้ผมขึ้นรูปให้ดู แต่ว่า The Bean ตอนนี้มันปิดอยู่ ใครมาก็หาง่ายๆ ก็คือ search คำว่า The Bean Chicago แล้วก็เดินมาได้เลยนะครับ เดินมาประมาณ 3-4 นาทีอะชิคาโกเนี่ยหลายคนเขาบอกว่าเป็นเมืองที่มันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรจริงๆอะทุกคนดูดิ นี่ขนาดวันปกตินะ คือวันพุธอะมันยังไม่มีคนเดินบนถนนเลยดูดิ ถนนร้างจัดเลยอะถ้าเป็นเมืองไทยตรงนี้ก็เปรียบเสมือนแบบย่านสาทร ย่านออฟฟิศต่างๆนะครับ เป็นพวกแบงก์ต่างๆ ออฟฟิศก็อยู่ตรงแถวนี้ นี่เลยชิคาโกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่มีฉายาว่า Windy City นะครับ เพราะว่าเป็นเมืองที่มันอยู่ติดกับ lake หรือทะเลสาบทำให้มันมีลมเข้ามานะครับ บางทีเปรียบเทียบกับเมืองอื่นอะอากาศมันก็ประมาณ 10 องศาเท่ากัน แต่ชิคาโกมันจะหนาวกว่าเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีลมตลอดเวลา นี่ครับ ถึงแล้ว นี่เข้ามาแล้วทุกคนเยอะมากของ New Balance ก่อนเลยนะครับ ให้ดู สี New Balance เยอะมากที่อเมริกา 1906R ราคาอยู่ 155 ครับนี่ สวยจัดตัวนี้ ผมอยากได้เลย น่าจะใส่สบาย Foot Locker เลยเป็นสีเยอะมาก สีน้ำเงินนะครับ สีขาว ราคาเท่ากันหมดอะ155นี่หรือว่าจะเป็นรุ่นนี้ 906 150 มีหลากหลายสีส่วนนี้ครับ 990 Made in US 990 Made in US 990 Made in US ราคาอยู่185 นี่ สวยจัด นี่มีหลายสีมากครับ 990 นี่ 990 V6 ราคาอยู่ 200 มีหลายสี สีดำ ส่วนนี่ตัวเก่งนะครับ ตัวเก่ง New Balance 530 101เท่านั้น แล้วเขาก็จะมีเป็นตัวแปลกๆนะครับ เฉพาะ Foot Locker 2002 140
ส่วนนี้ก็มาอีก shelf นะครับ นี่ก็เป็น 530 สีต่างๆนะ เยอะมากนะครับ มีเกือบทุกสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีครีมราคาก็อยู่ 100 ดอลเท่ากันหมดนะครับ สีนี้สวยมากนะครับ นี่ พวก 1906R บางสีมันก็ลดราคานะครับ เหลือแค่ 110 US ดอลลาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาอันเนี้ยสวยนะครับ เรียบๆนะครับ แล้วมีขีดแดง ถูกมากนะครับ เหลือ 110 US ดอลลาร์นะครับ ราคานี้ก่อน tax นะฮะ หรือว่าจะเป็นสีอื่นที่ไม่ลดราคาก็มีนะครับ นี่สีนี้ก็เป็นเรียบๆนะครับ ใครชอบก็จัดได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสีนี้เมืองไทยมีหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นสีฟ้าผมชอบสีนี้สุดแล้ว ผมว่ามันแต่งตัวเข้าง่ายนะครับ ราคาก็จะเท่ากันหมดนะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 155 US ดอลลาร์นะครับ มาเช็คราคาฝั่ง ASICS กันนะครับผม เริ่มที่ GT 2160 นะครับ ราคาอยู่ที่ 120 US ดอลลาร์นะครับ มีหลากหลายสี หรือว่าจะเป็น ASICS NYC นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับที่นี่ นี่ GT 2160 จะเป็นสีโทนเรียบๆนะครับ ที่นี่หลักๆเขาจะเน้นไปทาง NYC กับ GT 2160ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในช็อปของผู้ชายนะครับ แต่ถ้าเป็นของผู้หญิงเนี่ย มันก็จะมีรุ่นแปลกๆเข้ามาเยอะนะครับ สีน่ารักน่ารักนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ 1130 นะครับ สีน่ารักมากนะครับ ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็น Gel Kayano 14 ก็มีอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 155 นะครับ แต่พวกสีที่คนเล่นๆกันน่ะ ที่นี่ก็น่าจะขายไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีแต่สีพื้นๆนะครับ นี่ก็เป็น NYC อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่สวยมาก ถ้าเป็น Kayano 14 อ่ะ สีผู้หญิงอ่ะมันจะเยอะกว่าของผู้ชายนะครับ แต่ว่าราคาก็จะเท่ากันนะครับนี่ มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับ 150 ดอลนะครับผมก่อน tax นะฮะ แล้วก็นี่ครับ Nike V2K นะครับ ที่กำลังมาจัดๆเลยนะฮะ ราคาอยู่ที่ 110 US ดอลลาร์นะครับ มี แล้วก็แซมบ้าที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายสีเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแดงดำขาวมีเกือบหมดนะครับ ผ้ากำมะหยี่เป็นหนัง ที่นี่มีครบนะครับที่อเมริกาไม่ได้หาซื้อยากเหมือนเมืองไทยนะครับ นี่ตัวนี้สวยมาก ส่วนตอนนี้นะครับ พวก Nike ลดราคาเยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นจอแดน1นะครับ สีสวย Jordan Low นะครับ ราคาลดเหลือ 95 US ดอลลาร์นะครับ หรือว่าประมาณ 3,400 บาทเท่านั้นนะ สวยจัดนะครับ แล้วก็จะมีจอแดน3ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะครับ สีเขียวตัดขาวนะครับ ราคาเต็มมันเกือบ 200 หรือไม่ก็ 200 กว่าๆนะ ลดเหลือ 150 US ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ